สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสร้างจอยสามน้องบ้านของเฮาครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านครับผมกลับมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวเที่ยงร่วมกันครับผม ครับกินข้าวเที่ยงเราก็จะไปทำการทำงานต่อนะครับเนาะก็เก็บภาพเล็กๆน้อยๆมาฝากกันครับผม ครับผม ก็มาทำการทำงานต่อนะครับผม หลังจากการกินข้าวเที่ยงเรียบร้อยครับผมก็เป็นบ้านเรือนนะครับเนาะ อลูมิเนียมอบขาวกระจกเขียวใสครับผมก็ประมาณนี้ครับผมสวยๆงามๆครับผมก็เก็บภาพมาฝากกันเนาะครับเนาะครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็เก็บภาพเล็กๆน้อยๆมาฝากพี่น้องครับผมขอบคุณทุกทุกท่านที่ติดตามที่รับชมครับผม ครับผมขอบคุณทุกๆท่านครับผมคลิปนี้เอาไว้สมีก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ